สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูรถกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วย โลกสวยด้วยมือเรา วันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลงกันเลย ไปกันเลย
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูก็มีภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ มาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ไปกันเลย ภาพที่เด็กๆเห็นเมื่อสักครู่นี้ มีภาพอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันบอกคุณครูอีกทีสิคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือรถยนต์นั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คืออาคารเรียนนั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือบ้านเรือนนั่นเองนะคะ และภาพต่อมาล่ะคะเด็กๆ ช่วยกันตอบคุณครูสิคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือต้นไม้นั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ เก่งมากๆเลย ภาพนี้คือน้ำตกนั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ เด็กๆทราบกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ภาพนี้คือสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ที่ไหนบ้างคะ และสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพบเจอสิ่งเหล่านี้อยู่รอบๆตัวของเราเองนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนเรานั่นเองค่ะ เด็กๆมาช่วยกันสรุปความหมายของสิ่งแวดล้อมกันดีกว่า สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆ ซึ่งทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ